พี่ปิชาครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์จะไปสวรรณเขต วันที่ 6 ที่ 7 นี่แหละเราๆนี่แหละ ทีนี้ผมก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้าหากว่าไม่ติดแขกจากกรุงเทพก็อาจจะตามไปด้วย อันนี้ก็ พี่น้องทางฝั่งลาวทางนั้นก็มี หลากหลาย อย่างหลากหลายครอบครัวนะครับ ที่มีปัญหา
ยังยากจนอยู่ยังยากจนอยู่
เรื่องเศรษฐกิจพี่นิพนธ์ก็เข้าไปในป่านะไม่ใช่เข้าไปที่เมืองสวรรณเขตนะครับ เข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆอีกเยอะก็เลยอยากได้เสื้อผ้ามือสองของใช้ มีเครื่องกีฬาก็ได้นะครับ เสื้อผ้าก็เอามาเลยนะครับ ที่มันรกบ้านปีเก่าแล้วนะถอดออกอันชุดเก่านะแต่ว่าพี่ปิชาพัดส่งมาพอดี ก็เลยขออนุญาตมอบให้อยู่เป็นทั้งหมดนี่อยู่ 20 กว่าตัวนะครับ เบอร์ M กับเบอร์ L ให้ไปแจกพี่น้องทางฝั่งลาวที่มีปัญหาเศรษฐกิจอยู่ให้ได้ใส่ สีฟ้าคือวันศุกร์ วันแห่งความสุข และก็เสือท้องฟ้าใหญ่กว้าง ธุรกิจการงานของทุกท่านของพี่ปีชาก็จะได้แผ่ผายใหญ่กว้างออกไปเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ถ้าหากจะกำไรก็ขอให้กำไรหลายร้อยล้าน สาธุมอบครับ
ก็ขอบคุณเฮียปรีชาณโอกาสนี้นะครับเพราะว่าเราจะทำบุญร่วมกัน สิ่งที่จะไปนี่ก็คือไป พาผู้บริหารระดับประเทศของลาว แล้วก็ผู้บริหารของเมืองไทยเราไปเพื่อได้เห็นสภาพและก็ไปดูว่าบ้านเมืองเป็นยังไงสิ่งที่จะไปก็คือ หนึ่งก็คือหอไตร สองก็คือ วัดที่ถูกทำลายด้วย ความขัดแย้งเรื่องสงครามสมัยอินโดจีน
อืม อืม
สามก็คือ พื้นที่สำหรับ จระเข้น้ำจืด ใหญ่ที่สุดของอาเซียน
อืม อืม
เสร็จแล้วเราก็จะไปดู ศูนย์ เขาเรียกว่าอนุรักษ์พันธุ์ สัตว์ป่าของลาวละองละมั่ง ที่ใหญ่นะครับซึ่งเหลืออยู่ไม่กี่แห่งในอาเซียนในเอเชียเนี่ยในโลกนี้ก็ได้ว่าได้แล้วก็ขอบคุณเฮียปรีชาครับที่อนุเคราะห์
อืม
ในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าแพรครับผู้ใดมี ของเก่าของแก่ครับฝากต้อนกันได้นะเรื่องเสื้อผ้าเพราะว่าอากาศที่ลาวหนาวมากเพราะฉะนั้นเรา
อืม
ช่วยเพื่อนร่วมโลกของเราให้เหมือนกับเราเนี่ยแหละเพราะว่าข้างกายถ้ามีครอบครัวทุกข์ยากเราก็ทุกข์ยากด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปด้วยกันมันก็จะอยู่ในโลกนี้ยาวขอบคุณมากครับเฮียปรีชา
อืมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม